สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและช่วยดูโฆษณาให้นะครับ นี่นะครับชวนชมสำหรับใครเน้นหารถไว้ใช้งาน คันนี้ต้องบอกว่าห้ามพลาดนะครับ มือเดียวป้ายแดงน็อตไม่เคยแกะ สีตีว่าใช้งานได้ครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ลองชมดูก่อนเลยจะถูกใจหรือเปล่า 79,000 บาทนะครับ Nissan sunny Neo ปี 2001 1.6 Auto น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สครับ เป็นมือเดียวเลยนะครับ ลองชมดูได้เลยนะครับ ถ้าสวยถูกใจให้รีบโทรเจรจาสอบถามต่อรองราคากันนะครับ รถอยู่ที่คลอง3ปทุมธานีนะครับ นี่นะครับ สภาพประมาณนี้นะครับ ไปดูตัวจริงได้มีริ้วรอยครับ สีตีว่าไม่สวย เน้นใช้งานได้ รับรองไม่ผิดหวังครับ สภาพภายในถือว่าสวยงามสมบูรณ์เลยนะครับ เน้นใช้งานราคานี้ต้องบอกว่าคุ้มเกินคุ้มครับ ดูสภาพภายในนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง สภาพนี้เลยนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงาน ใครสนใจหาไว้ใช้งานต้องบอกว่าคุ้มครับ รุ่นนี้ตัวนี้ อึดทนทานแน่นอนครับ มันเป็นตระกูลแท็กซี่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่แท็กซี่ ก็อะไรเยอะครับ ซ่อมบำรุงดูแลไม่แพงครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ใน Neo ขับในแฟนเพจ Facebook ครับ คันนี้ 79,000 บาท ท่านคิดเอาเองเลยครับว่าแพงหรือถูกนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มครับ สีไม่ต้องไปสนใจครับ เน้นภายในสวยพอครับ สภาพนี้ สีข้างนอกก็ไม่ได้ดูกะโหลกกะลาอะไรเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติ ทำไปใช้ไป 79,000 บาท ไม่ต้องผ่อนนะครับ ต้องบอกเลย ผมนำเสนอทั้งผ่อนและไม่ผ่อน พี่น้องพิจารณาและเลือกเอาตามความชอบเลยนะครับ บางทีของถูกพี่น้องไม่ชอบ ผมก็หาซื้อของผ่อนมาให้นะครับ ก็ลองชมดูนะครับสำหรับคันนี้ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนน็อตไม่แกะนะครับ การันตีไปพิสูจน์ได้ Book Service มีนะครับ สภาพสวยครับ มุมซ้ายเดิมขวาเดิมเนียนกริบเลยครับน็อตไม่แกะ ลองชมดูได้เลยนะครับ ถ้าชอบให้รีบเน้นโทรเจรจานะครับ ไปทดลองขับดูได้เลยนะครับ สวยสมบูรณ์ครับคันนี้ต้องบอกว่า อิจฉาคนมีเงินครับ คันนี้งามมากเลยครับ เน้นใช้งานประหยัดอึดทนถึกอีกรุ่นหนึ่งเลยครับ ที่ผมจะคอยหามาบ่อยๆ นี่เลยครับน็อตไม่ได้แกะเลยครับ ใส่ปิ๊งเลยครับ ถ้าชอบรีบเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม และให้ความกรุณาช่วยดูโฆษณาให้ผมนะครับ ถือได้เป็นค่าข้าวค่าอาหารในยามโควิดแบบนี้นะครับ สำหรับคันนี้เนียนจริงครับ ใครหาไว้ใช้งานต้องบอกเลยว่า รีบครับคำเดียวที่ผมจะพูดได้ สภาพสวยมากๆเลยนะครับ สนใจโทรเจรจาสอบถาม ไปทดลองขับตรวจสอบเอกสารนะครับ ลองชมดูได้เลยถ้าสวยถูกใจ เน้นโทรเจรจาไปก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมให้เครดิตพ่อค้านะครับ ใครชอบจริงพร้อมจบให้เขาขับส่งให้ได้เลยนะครับ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจหรือเปล่า ถ้าชอบมีคำเดียวครับ ให้รีบครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ลองชมดูเลย ถ้าสวยถูกใจคำเดียวครับ รีบโทรเลยครับ ขอบคุณครับ